ขอโอกาสอาจารย์ประจำวิชาคืออาจารย์กิตติศักดิ์ ณ สงขลา อาจารย์ประจำวิชา ภาษา นวัตกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศ อาตมาพระมหาจำเนียร จิรปญฺโญ จะได้มานำเสนองานค้นคว้านวัตกรรมทางการศึกษา ชื่อนวัตกรรม ผลการใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดีย เรื่องระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ประเภทของนวัตกรรม เป็นการวิจัยและพัฒนากลุ่มทดลอง ลักษณะของนวัตกรรม เป็นชุดสื่อของการสอน ผู้พัฒนา สุทธิศักดิ์แซ่แต้ ปีที่พัฒนา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ในปัจจุบัน ไม่มีใครที่สามารถปฏิเสธได้ว่าเทคโนโลยีสารสนเทศหรือคอมพิวเตอร์ มามีไม่มีความจำเป็นเกี่ยวกับการ ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือ การติดต่อสื่อสารการทำธุรกิจทำธุรกรรมต่างๆตามสถานที่ไม่ว่าจะเป็นส่วนของภาครัฐนะส่วนของภาคเอกชนก็จะได้พบเห็นนะ สิ่งที่ต้องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อยู่เสมอ บทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดีย เป็นสื่อหนึ่งที่สามารถใช้ในการเรียนการสอนได้อย่างดีเพราะเป็นสื่อที่สามารถนำเสนอได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นนำเสนอในส่วนของภาพนิ่ง ในส่วนของ ภาพเคลื่อนไหวหรือภาพจากวิดีทัศน์ เสียงดนตรีประกอบและเสียงประกอบการนำเสนอคือการบรรยายดังนั้นนะผู้วิจัยจึงมีความ คิดที่จะ มีความสนใจนะที่จะศึกษาที่จะศึกษาบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียเรื่องระบบคอมพิวเตอร์เบื้องต้นเพื่อให้ผู้เรียนได้มีความรู้นะมีความสามารถและเข้าใจในเกี่ยวกับพื้นฐานของคอมพิวเตอร์จะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะในการเรียนนะในการศึกษาค้นคว้าและ ทำงานนะได้อย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรมนะประการที่หนึ่งนะเพื่อ สร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียเรื่องระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ แปดสิบห้า ทับแปดสิบห้า นะประการที่สองเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียเนื้อหาอื่นในในส่วนของวัตถุประสงค์เนี่ยก็จะได้มุ่งถึงการสร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียให้แก่ผู้สอน ให้แก่ผู้ที่เรียนนะจะได้ศึกษาได้เข้าใจและเร็วในการเรียนมากขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะพัฒนา บทเรียนคอมพิวเตอร์เนี่ยในเนื้อหาอื่นต่อไปไม่จำกัดจะเป็น วิชาของคอมพิวเตอร์อย่างเดียวอาจจะเป็นกลุ่มสาระอื่นนะก็สามารถที่จะทำได้ ขั้นตอนของการพัฒนาเริ่มจากการศึกษาทฤษฎีก่อนนะเพราะการศึกษาทฤษฎีนั้น ไม่ว่าจะเป็นวิชาไหนก็แล้วแต่มีส่วนที่สำคัญมีส่วนที่จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อที่จะได้นำขั้นตอนหรือวิธีการทำต่างๆเนี่ยให้มันถูกขั้นตอนนะส่วนมากในการศึกษาทฤษฎีก็จะศึกษาในทฤษฎีต่างประเทศบ้างหรือในประเทศบ้าง นะเพื่อความเหมาะสมนะ การสร้างเครื่องมือ ในการค้นคว้าก็เป็นขั้นตอนอีกทีหนึ่งนะก็คือการสร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียนะการสร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ในการเรียนแบบประเมินบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียสำหรับผู้เชี่ยวชาญ นะในส่วนของการสร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็จะสร้างเกี่ยวกับเนื้อหาระบบเครือข่ายซึ่งเรียกว่า network นะแล้วก็พอสร้างเสร็จแล้วก็มีขั้นตอนของการวัดและประเมินผลนะประเมินผลในส่วนของอะไรบ้าง จะเป็นในส่วนของปัญหาเป็นในส่วนของบทเรียนในระหว่างเรียนนะแล้วก็เป็นการทดสอบนะในระหว่างท้ายบทนะก็ถือว่ามีส่วนสำคัญในเป็นขั้นตอนอีกที่หนึ่งเหมือนกันแล้วก็ สื่อหรือมัลติมีเดียที่สร้างขึ้นมานั้นต้องผ่านผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญก็จะเป็นอาจารย์ในระดับมหาวิทยาลัยระดับปริญญาโทขึ้นไป หรือจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของคอมพิวเตอร์จริงๆในส่วนตรงนั้นการดำเนินการทดลองก็เป็นขั้นตอนเหมือนกันนะการทดลองครั้งที่หนึ่งนะก็จะเป็นการทดลองทดสอบ โดยใช้ เจ้าหน้าที่ของ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจำนวนสามท่านนะทดสอบท่านต่อหนึ่งเครื่องหนึ่งหนึ่งเครื่องต่อหนึ่งท่านนะ การทดสอบครั้งที่สองก็ใช้ อาจารย์ของหรือบุคลากรของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จำนวนสิบห้าท่านต่อหนึ่งเครื่อง แล้วก็ การทดสอบครั้งที่สามนะก็จะใช้ ก็จะใช้ บุคลากรของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจำนวนสามสิบท่านนะรวมเบ็ดเสร็จก็สี่สิบแปดท่านในการ ดำเนินการทดลองนะก็ถือว่ามีส่วนที่สำคัญในเป็นขั้นตอนการพัฒนา ต่อไปก็จะเป็นการสรุปผลการนำไปใช้นะโดยการ สรุปผลนำไปใช้นี่ก็จะมีสามเรื่องด้วยกันเรื่องที่หนึ่งเรื่องสองเรื่องสามนะก็จะมีจำนวนผู้เรียนสามสิบท่านนะจำนวนผู้ผ่านเป็นสามสิบท่านแล้วก็ร้อยละหนึ่งร้อยนะจากที่ได้ทำการวิจัยนะผู้วิจัยได้เห็นว่าการนำผลการทดลองหาประสิทธิภาพบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียแสดงให้เห็นว่าการใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์เนี่ย ระบบเครือข่ายเบื้องต้นเนี่ยทำให้ผู้เรียนทุกคนมีผลของการใช้ในร้อยละแปดสิบขึ้นไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นการผ่านเกณฑ์เพราะเกณฑ์ของ เนื้อหาของมัลติมีเดียเนี่ยแปดสิบห้าทับแปดสิบห้า แปดสิบห้า ตัวแรกเนี่ย ก็จะอธิบายความนิดนึงนะก็คือแปดสิบห้าตัวแรกเป็นการวัดประสิทธิภาพในบทเรียนนะส่วนแปดสิบห้าหลังเนี่ยเป็นการวัดหรือการทดสอบ ทดสอบเรียกว่าทดสอบตอนท้ายบทเนี่ยก็ถือได้ว่า ในส่วนของการสรุปผลการนำทดลองไปใช้นี้ใช้ได้จริงและก็เป็นประโยชน์อีกด้วย ในส่วนของก็ข้อเสนอแนะของผู้พัฒนา แบ่งไว้สามประการด้วยกันประการที่หนึ่งในการผลิตบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียนอกจากจะอาศัยความรู้ด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์แล้ว ยังต้องอาศัยความรู้ด้านศิลปะด้วยในการออกแบบ จะยกตัวอย่างเช่นถ้าคนเรามีความสามารถในด้านของโปรแกรม Photoshop ในด้านของโปรแกรม Adobe ในการแต่งรูปนะหรือ Adobe Captivate นะซึ่งก็อาจารย์ก็ได้ฝึกให้พวกเราได้ทำทดสอบมาบ้างแล้วในโปรแกรมนี้ประการที่สองบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียเรื่องหนึ่งอาจจะถูกสร้างมาหลายโปรแกรมนะเมื่อทำมาหลายโปรแกรมแล้วอาจจะเกิดปัญหานะในขณะการ ในขณะการเรียนก็ได้นะผู้สร้างควรคำนึงถึงมาตรฐานของโปรแกรมด้วยพอโปรแกรมไหนที่มันฮิตโปรแกรมไหนที่คนสามารถที่จะ ประยุกต์ได้ได้ถนัดเนี่ยก็จะใช้โปรแกรมนั้น อย่างที่สามคือจากการสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียน ระหว่างการทดลองพบว่าขนาดจอของขนาดขนาดหน้าจอเนี่ยมีมีผลต่อสมาธิของผู้เรียนหน้าจอเล็กเกินไปมันก็จะมองไม่เห็นส่วนหน้าจอที่ใหญ่เกินไปมันก็จะล้นหน้าจออันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะข้อเสนอแนะของผู้พัฒนา ส่วนความเห็นของผู้รายงานนะก็คืออาตมาเองก็ได้ศึกษาค้นคว้าในเรื่องของการใช้ผลของการใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียเรื่องระบบคอมพิวเตอร์เบื้องต้นเพื่อหาประสิทธิภาพตามเกณฑ์ แปดสิบห้าทับแปดสิบห้า นี้เป็นการผลิตบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เป็นสื่อในการสอนโดยอาศัยการนำเสนอในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อความภาพกราฟิกภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่ง PowerPoint วิดีทัศน์เสียงเป็นต้น ข้อดีของบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียเนี่ยก็คือผู้เรียนจะได้ เรียนรู้บทเรียนได้รวดเร็ว รวดเร็วมากกว่าตามปกติสามารถเข้าใจบทเรียนได้ง่ายเพราะมองเห็นภาพเรียกว่าเห็นเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจนและเป็นบทเรียนที่ น่าเรียนน่าสนใจสภาพแวดล้อมคือบรรยากาศในการเรียนก็จะสนุกสนานเพลิดเพลินไม่น่าเบื่อ ข้อจำกัดของนวัตกรรมของบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียคือบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียเนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับเครือข่ายยังน้อยเกินไปนะไม่ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมด ของบทเรียนผู้เรียนและผู้สอนจะต้องมีความพร้อมในการใช้คอมพิวเตอร์ทั้งในด้านอุปกรณ์และทักษะการใช้งาน ส่วนบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีทักษะการใช้งานก็จะเป็นข้อจำกัดของนวัตกรรมของบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดีย นะข้อเสนอแนะก็คือบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียเนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้นยังน้อยเกินไปนะควรเพิ่มเนื้อหาเพื่อให้ครอบคลุมกับเนื้อหาของบทเรียนทั้งหมดและควรออกแบบบทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียในกลุ่มสาระอื่นด้วยเพื่อความสะดวกต่อการเรียนการสอนแก่ ทั้งแก่ผู้สอนและผู้เรียนเองในกลุ่มสาระอื่น ก็ขออนุโมทนาขอบคุณท่านอาจารย์ที่ได้เปิดโอกาสได้มาบันทึกเทปแล้วก็ได้ถ่ายทอดวิชาต่างๆให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านก็ขอเจริญพร